And she says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to
เอานะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะใช้ตาในการดูนะฮะโอเคนะครับผมนะก็อยู่กับผมนะ SeeKerTV แล้วนะฮะก็อยู่กับ Minecraft Pocket Edition ในเวอร์ชัน 0.16.0 นั่นเองนะครับผมในบิวที่ 4 นะฮะก็วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างกับดักซอมบี้อีกแล้วนะฮะในที่ผมเคยสอนไปนะมันใช้แค่ถัง 4 ถังกับหลุมอีก 1 หลุมแค่นั้นนะฮะแต่คราวนี้นะฮะมันเพิ่มใยแมงมุมมานะครับผมนะ โอเคนะไม่พูดทำเพลงนะเรามาดูนะวิธีสร้างมันยังไงนะฮะโอเคก่อนอื่นนะฮะให้เราขุดหลุม 4 หลุมนะฮะทำตามผมเลยนะฮะ4 หลุมอย่างนี้นะครับผมนะเสร็จแล้วก็เอาน้ำนะฮะมาวาง อุ้ย แป๊บหนึ่งนะคือ เป็นเฉพาะเครื่องผมหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้นะคือ มันจะไม่วางตามนิ้วเรานะคือ <laughs> ผมก็งงกันมันจะวางตามหน้าจอไม่ใช่ตรงกลางหน้าจอเลยนะฮะ คืออันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นเพราะเครื่องผมหรือเปล่านะโอเคถ้าเราวางมุมไหนก็ได้มุมนี้ก็ได้นะครับมุมนี้2มุม นะแล้วก็วางทั้ง4มุมอย่างนี้เลยนะครับผมนะเสร็จแล้วก็ให้เราเอา ใยแมงมุมนะฮะมาวางไว้ตรงกลางนะครับผมนะเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็สำหรับกับดักนี้นะฮะผมบอกเลยนะว่าถ้าเราปรับเป็นโหมดเซิร์ฟว่าคือเราติดคือเราก็ออกยากเหมือนกันนะฮะดูนะดูปุ๊บ นี่แค่ออกยากดูมันติดแยงมุมด้วยไงโอ้โหแล้วน้ำมันก็ดันสวนกลับอีกโคตรช้า นะฮะก็เราต้องบินออกนะครับผม น่าแล้วก็มาทดสอบกับพวกซอมบี้อะไรต่างๆนานาเลยนะครับผมน่า ก็ กับดักนี้นะฮะได้3ตัวนะ นะครับผมไม่ธรรมดานะ3 4 5ตัวก็ได้นะแต่3ตัวจะติดอยู่ในแยงมุมนะคือมันออกไม่ได้แน่นอนนะแต่ส่วนตัวที่เหลือมันอาจจะออกได้นะเพราะมันอยู่ตรงน้ำนะครับผม น่าก็ผมจะตั้ง โอเคตัวที่ไม่มีเกาะ ก็ตายไปซะ โอเคขอตัวที่มีเกาะ1ตัวโอเค เฮ้ย ไม่ <laughs> ไอตัวนี้ติดเลยโอเคเอาออกก่อนเอาออกก่อนเอาออกก่อน เอาออกนะฮะก็รอตัวไอ้ที่มันไฟไหม้ตายก่อนนะครับผม โอเคตาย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 แล้วเฮ้ย <laughs> อะไรวะนี่ครับผมโอเคผมขอ ตั้งหลักก่อนนะฮะ ผมจะล่อมัน โอเคตามมาตามมาพวกมาเอาชุดทองก่อนชุดทอง ทองโอเคชุดทองติดกับ มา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  โอเค เรียบร้อยนะครับติดกับ2ตัวเลยนะก็ไม่สามารถออกมาได้แล้วนะฮะก็ดูมันติดแยงมุมอีกนะฮะก็ ถึงมันจะว่ายกลับมาดูมันว่ายทวนน้ำมาอีกนะครับผมนะก็ ไม่จะออกได้ <laughs> ไม่จะออกได้นะฮะก็กับดักนี้คือมัน ดู นะฮะ มาไม่ได้แล้วนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะไงฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมบ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม